สวัสดีครับ ในวาระดิถีปีใหม่วันสงกรานต์ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ทุกท่านเคารพนับถือ จงดลบันดาลให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขกายสุขใจ ปราศจากโรคภัย คิดหวังอันใด ให้ได้สมดังมุ่งมา่ปรารถนา มีโชคร่ำรวยเป็นเศรษฐี กันทั่วหน้ากันทุกคนครับ คลิปนี้ผมก็จะมาปิดท้ายนะครับ ในเลข ดับเด่นนะครับ หลักสิบนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้นำเสนอนะครับ แล้วก็จะจับชุด2ตัวตรงให้นะครับ เนี่ยก็จะมาเน้นย้ำนะครับในชุด3ตัวหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ให้ท่านเอาไปพิจารณาจับชุดนะครับ หรือจะเลือกคัดเอาตามในชุดที่ผมวางไว้ให้ได้ชมในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ อันดับแรกนะครับก็เป็นเด่นดับหลักสิบนะครับ ซึ่ง งวดนี้ผมจะนำให้เสนอให้ได้เห็นนะครับ มีอยู่2สูตรนะครับ คือสูตรเก่าคืองวดที่แล้วที่ใช้มาตลอดนะครับ มางวดที่แล้วสูตรนี้ ผิดนะครับ ปรากฏว่ามันเข้าอยู่ที่8นะครับ ซึ่งใน สูตรนี้งวดที่แล้วไม่มีเลข8นะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรเดินดีต่อเนื่องมา10งวดแล้วนะครับ เข้าที่หลัก10นะครับ ก่อนหน้านั้นมันก็เดินดีแล้วมันก็หายไปนะครับ ก็หยุดที่จะใช้นะครับ ตอนนี้มันกลับมาเดินดีต่อเนื่อง10งวดนะครับ ผมก็เลยเอามาประกบกับสูตร ที่ใช้ประจำที่ผ่านมาซึ่งผิดงวดที่แล้วนะครับ เพื่อจะหาตัวเด่นนะครับ จับ2สูตรนี้ชนกันก็จะเป็นตัวเด่นที่มีโอกาสที่จะมา หลักสิบในงวดนี้นะครับ สูตรเก่านะครับที่ใช้ประจำนะครับ ก็คือวิธีคิดนะครับ ก็ใช้หลักสิบ ของเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1นะครับ รางวัลที่1ออก481นะครับ หลักสิบก็คือ8บวกได้9คงที่นะครับ8บวก9ได้17ก็7นับไป6ตำแหน่ง7 8 9 0 1 2นะครับ ถ้าหากสูตรนี้เดินต่อนะครับ หลักสิบนี้อยู่ในนี้แน่นอนนะครับ สูตรที่2นะครับ เป็นสูตรมาใหม่นะครับ เดินดีต่อเนื่องมา10งวดเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับ ก็ใช้หลักสิบกับหลักหน่วยของท้ายรางวัลที่1นะครับ ท้ายวันที่1ออก481นะครับก็คือเอา8หลัก10 1หลักหน่วยบวกกันนะครับ ได้เท่าไหร่บวกด้วย9คงที่นะครับ8บวก1ได้9 9บวก9ได้18ก็คือ8นะครับนับไป6ตำแหน่ง8 9 0 1 2 3นะครับ จับ2สูตรนี้ชนกันนะครับ เอาตัวที่เหมือนก็จะเป็นตัวเด่นนะครับก็จะมี8มี9มี0มี1มี2มี3นะครับ ตัวที่ไม่ชนก็มี7กับ3นะครับ ดังนั้นใน5ตัวแรกนี้นะครับ น่าจะมีโอกาสที่จะมาที่หลัก10นะครับ เพราะว่าทั้ง2สูตรนะครับก็ถือว่า สูตรนี้เพิ่งผิดในงวดที่ผ่านมานี้เองนะครับ แต่สำหรับสูตรนี้เดินต่อเนื่องมา10งวดแล้วนะครับก็เชื่อได้ว่าหลัก10น่าจะอยู่ใน5ตัวที่ชนกันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาหาตัวเด่นนะครับ ใน2สูตรนี้นะครับ ก็ใช้สูตรดับหลัก10มาตัดออกนะครับ ผมก็จะเลือกเฉพาะสูตรดับหลัก10ที่มันดับเฉพาะตัวที่มี เกี่ยวเนื่องกับ ตัวที่เด่น เท่านั้นนะครับที่จริงสูตรดับหลักสิบของผมมีอยู่หลายสูตรนะครับ แต่มันไม่มีมากระทบอยู่ใน ชุดเด่นที่เรานำมาวางนี้นะครับ ผมก็จะเลือกมาแค่3สูตรนะครับ สูตรแรกนะครับก็คือใช้หลักสิบล่างบวกหลักสิบล่างนะครับสูตรนี้ก็เดินดี ต่อเนื่องมาปีที่แล้วนะครับ รู้สึกว่ายังจะไม่มีผิดนะครับ หลักสิบล่างนะครับ2ตัวล่างออก90หลักสิบล่างก็คือ9นำ9บวก9ได้8นะครับ8จะดับอยู่ที่หลักสิบนะครับ สูตรนี้นะครับในปีที่ผ่านมารู้สึกว่าจะผิดอยู่1งวดนะครับ ใช้หลักหน่วยนะครับบวกด้วย6คงที่นะครับ หลักหน่วยของผลรางวัลที่1นะครับก็คือรางวัลที่1ออก481ก็คือ1นะครับ นำ1มาบวกด้วย6คงที่ก็ได้7นะครับ7จะดับอยู่ที่หลัก10นะครับ7จะไม่มาที่หลัก10นะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่เดินดีนะครับต่อเนื่องมานะครับในปีที่แล้วนะครับ ใช้หลัก10นะครับ บวกด้วย5คงที่นะครับ หลัก10ก็คือ8นะครับ หลัก10ของรางวัลที่1นะครับ481ก็คือ8นะครับบวกด้วย5คงที่8บวก5ได้13ก็คือ3นะครับ ดังนั้นเราจะได้อยู่3ตัวนะครับที่เอามาตัดออกจาก หน้าตรงนี้นะครับ ก็มี3มี7มี8นะครับ มาตัดออก จาก2สูตรนะครับชนกันนะครับ ดังนั้นนะครับรางวัล หลัก10ของรางวัลที่1ในงวดที่จะถึงนี้นะครับน่าจะมี แค่90123นะครับ ก็คือตัด8ออกนะครับ ที่หลัก10ตัด3นะครับ ตัด7นะครับ ก็เหลือ9012นะครับ ดังนั้นหลัก10งวดนี้นะครับใน4ตัวนี้ก็คือ9012นะครับ ต้อง มาแน่นอนนะครับคิดว่านะครับเพราะมั่นใจว่าสูตร2สูตรนี้ชนกันแล้วจะไม่มีผิดนะครับ จะมีอยู่1ตัวนะครับ แต่ในใจผมนะครับผมให้เลข9มาเป็นอันดับ1นะครับ เลข9เลข0เลข1นะครับ สำหรับเลข2นี่ผมให้เป็นตัวกันไว้นะครับ เพราะว่าเห็นบางสูตรนะครับในสูตรสายแข็งก็ให้ดับเลข2ที่หลัก10นะครับ แต่ดังนั้นก็อย่าตัดทิ้งไว้นะครับเพราะว่า ทุกอย่างมันไม่มีความแน่นอนนะครับ ไอ้ที่เดินยาวๆมาก็อาจจะผิดได้นะครับ ดังนั้นในชุดหลัก10นะครับก็จะมี9มี0มี1มี2นะครับ สำหรับเด่นดับหลักหน่วยซึ่งผมนำเสนอไปในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ก็จะได้ ดับหลักหน่วยก็มี2มี9มี2มี4นะครับ ก็คือ2 4 9นะครับ สูตรเด่นหลักหน่วยนะครับก็ใช้หลักหมื่นบวกหลัก10บวก9คงที่หลักหมื่นคือ0หลัก10คือ8บวก9คงที่ได้17นะครับ7 8 9 0 1 2นะครับ ถ้าหากเอาตามสูตรดับนะครับ ก็จะดับที่9กับ2นะครับ ในสูตรเด่นนะครับก็จะเหลือ7 8 0 1นะครับที่หลักหน่วยนะครับ แต่ผมขอให้ระวังเลข9ไว้นะครับ เลข9เป็นเลขเด่นมาตัวเดียวนะครับ จากสูตร เด่นมาตัวเดียว4สูตรนะครับ เด่นมาตัวเดียว4สูตรนะครับ มี3มี5มี9มี0นะครับดังนั้น ในเลข4ตัวนี้นะครับเราจะต้องกันไว้นะครับ ผมก็มาวางไว้ให้นะครับ เป็นชุด หลักหน่วยนะครับ ที่เด่นนะเด่นตามสูตรหลังตัดดับก็จะมี7มี8มี0มี1นะครับ ดังนั้นผมจะเอา9ตัวนี้นะครับ มากันไว้นะครับ ที่หลักหน่วยนะครับ แล้วเอา3กับ5มาวางกันไว้เพิ่มนะครับ ถ้าหากมันหลุดจาก4ตัวนี้มันก็ไม่ น่าจะหนีจาก3ตัวที่เหลือนี้นะครับ ดังนั้นหลักหน่วยงวดนี้ก็จะมีอยู่7ตัวนะครับแต่จะเด่นอยู่4ตัวแรกนี้นะครับ ใน3ตัวนี้เป็นตัวกันนะครับที่หลักหน่วยนะครับ แต่9นี่มันจะเด่นอยู่ที่หลัก10อยู่แล้วนะครับ สำหรับ5นะครับจะเด่นอยู่ที่หลักร้อยอยู่แล้วนะครับ แต่หากเราจะจับชุด3ตัวตรงเราก็ต้องเอามากันไว้นะครับ สำหรับ3นะครับ ไม่เด่นที่หลัก10นะครับก็ มันอยู่ใน เด่นมาตัวเดียวนะครับ เราก็จำเป็นต้องเอามากันไว้ที่หลักหน่วยนะครับ ดังนั้นเราก็จะจับเอาหลัก10นะครับ9012นะครับมาจับคู่กับ7801 935นะครับ ก็จะได้ชุด2ตัวนะครับ ชุด2ตัวตรงนะครับทั้งหมดนะครับ24ชุดนะครับ โดยหลัก10ก็จะมี9มี0มี1มี2นะครับ หลักหน่วยก็จะมี7มี8มี0มี1มี3มี5นะครับ จับออกมาชนกันได้24ชุดนะครับ ซึ่งผมก็มั่นใจว่าใน24ชุดนี้ครับมันจะต้องมีอยู่1ชุดแน่ๆนะครับซึ่งเป็นชุด2ตัวตรงนะครับ ก็ให้ท่านลองพิจารณาตรงนี้นะครับ ในงวดนี้นะครับน้ำหนักจะอยู่ที่เลข9เป็นอันดับแรกในแถวนี้นะครับ ในแถว รองก็คือเลข8นะครับลงมาอย่างนี้นะครับ ท่านก็ลองหาเลขดับนะครับทุกหลักที่ท่านมีอยู่นะครับที่ท่านเชื่อมั่นได้นะครับมาตัดออกนะครับ หรือเลขดับหลัก10นะครับมาตัดออกนะครับที่ท่านมีหรือดับหลักหน่วยที่ท่านมีมาตัดออกนะครับ ก็คิดว่าใน24ชุดนี้นะครับในส่วนที่ท่านตัดออกนั้นมันก็จะเหลืออยู่ ในชุดที่จะเป็นท้าย2ตัวรางวัลที่1นะครับ ในงวดนี้ผมจะไม่จับชุด3ตัวตรงให้แต่ผมจะวางหลักไว้ให้นะครับ โดยหลักร้อยนะครับก็จะมี5มี4กัน0นะครับ ซึ่งสูตรเด่นดับหลักร้อยงวดนี้นะครับ ก็จะดับมี 1 มี 2 มี 3 มี 7 มี 8 มี 9 มี 0 นะครับผมให้การเลข 0 ไว้นะครับ เพื่อเลข 0 มันเป็นเลขเด่นชุด 2 ตัวมาตัวระหว่าง 0 กับ 5 นะครับเหมือนงวดที่แล้วนะครับ มันเด่น 4 กับ 9 นะครับ2ตัวมาตัวมันมาที่ 4 ผมให้กัน 4 ไว้มันก็มา 4 นะครับงวดนี้ผมให้กัน 0 ไว้นะครับ สำหรับเลขที่เหลือจากดับก็จะมี 4 5 6 นะครับสำหรับเลข 6 แล้วผมให้ สำหรับผมแล้วผมตัดออกนะครับเพราะว่าเป็นเลขดับทุกหลักนะครับ4 ดับที่ 10 หน่วยนะครับตัวจะเด่นที่หลักร้อยจริงๆก็คือ 5 นะครับ แต่ถ้าหาก 5 เกิดการผิดพลาดไม่มาจริงตัวที่จะมาหลักร้อยก็คือ 4 นะครับ แต่ในหน้าที่นี้ผมจะเน้นอยู่ที่เลข 5 นะครับผมก็จะจับชุด 3 ตัวให้ที่เป็นเลข 5 นะครับ ซึ่ง ตามสูตรที่ผมจับไว้ให้แล้วนะครับก็จะมี 12 ชุดนี้นะครับ ถ้าหากท่านเชื่อมั่นตามผมนะครับว่าเลข 5 จะมาจริงนะครับ ก็ให้มามองอยู่ที่ 12 ชุดนี้นะครับพิจารณาเอานะครับซึ่งใน 12 ชุดนี้มันก็จะอยู่ในชุด 2 ตัว ตรงนี้ด้วยนะครับ โดยวาง 5 อยู่ที่หลักร้อยนะครับ หรือให้ท่านมาพิจารณาตรงนี้แล้วนำเลข 5 นะครับ ที่หลักร้อยมาประกบก็เป็นชุด 3 ตัวตรงนะครับ ซึ่งในกลุ่มนี้ก็มาจาก 2 แถวนี้ชนกันนะครับก็มาเป็นชุดนี้นะครับ หากจะเล่นน้อยชุดลงนะครับ จากชุดที่ผมวางไว้ตรงข้างหมดนี้นะครับ12 ชุดนะครับ สำหรับชุดที่จะเน้นนะครับก็จะเป็น สูตรนี้นะครับซึ่ง จะมีคู่โต๊ดอยู่ 9 คู่นะครับใน 9 คู่นี้มีแน่นอนอยู่ 1 คู่นะครับ ซึ่งผมให้น้ำหนักอยู่ที่คู่ที่เป็นเลข 5 นะครับ เพื่อจับชุด 3 ตัวนะครับผมก็จะจับ จากเด่นนะครับ4 สูตรนะครับสูตรละ 1 ตัวนะครับจับเป็นชุด 3 ตัวไว้ตรงนี้นะครับซึ่งเป็น 3 ตัวโต๊ดนะครับ แต่วาง 5 ไว้ที่หลักร้อยนะครับ มันจะสลับกันนะครับที่หลัก 10 หลักหน่วยแค่นั้นนะครับ สลับตัวไหนจะอยู่หลัก 10 หลักหน่วยก็ให้ท่านมามองอยู่ที่จุดนี้นะครับในชุด3 2 ตัวตรงตรงนี้นะครับท่านก็มาสลับเอานะครับ ชุดรองก็จะเป็นชุดที่มีเลข 8 นะครับ ถ้าจะเอาตัวไหนเป็นหลัก10หลักหน่วยท่านก็มามองหน้าจุดนี้อีกทีนะครับแต่จะให้ยืน5ไว้ที่หลักร้อยนะครับ แต่ถ้าหาก5ไม่มาจริงนะครับตามกระแสว่าเป็นเลขดับนะครับ ตัวที่จะมาแทนคือ4นะครับแต่ผมจะไม่จับให้นะครับแต่ถ้าหากท่านคิดว่าเลข4จะมานะครับท่านก็เอา4มาจับกับชุดที่วางไว้ทั้งหมดนี้เลยในชุด2ตัวตรงนี้นะครับโดยวาง4ไว้ที่หลักร้อยนะครับ แต่ถ้าหากจะวาง5ไว้ที่หลักร้อยนะครับ มันก็ไม่น่าจะหนีจากชุด ที่ผมวางไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งมีโอกาสที่จะเป็นชุด3ตัวตรงด้วยนะครับ3ตัวโต๊ดนะครับ หากชอบชุดไหนท่านก็สลับแค่หลัก10กับหลักหน่วยนะครับกันไว้นะครับ ก็คิดว่างวดนี้นะครับก็คงจะทำให้ท่านมีโอกาสถูกรางวัลที่1กันนะครับ ก็คิดว่างวดนี้นะครับมันก็ไม่ยากนะครับ แต่เพียงแต่มัน เลขเด่นมันขัดแย้งกันกับเลขกระแสนะครับ เลขเด่นของผมกลายเป็นเลขดับตามกระแสนะครับส่วนเลขเด่นตามกระแสมันกลับมาเป็นเลขดับของผมนะครับ เลข6กับเลข4นะครับเลข6ดับทุกหลักนะครับในแนวทางของผมนะครับ สำหรับเลข4ดับที่10หน่วยนะครับดังนั้นชุดที่ผมวางนี้นะครับ จะไม่มีเลข4กับเลข6นะครับ แต่หากจะเล่นเลข4นะครับก็เปลี่ยนเลข5เป็นเลข4วางไว้ที่หลักร้อยแทนนะครับ ก็คงจะมีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับในชุด2ตัวตรงนะครับและ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับซึ่งผมก็วางไว้ให้แล้วนะครับท่านก็ลองมาพิจารณาจับคู่เอาจับชุดเอานะครับ ชอบ ชุดไหนนะครับเพราะที่วางไว้แต่ละหลักนี้นะครับถ้ามันมามันจะมาตรงๆตามนี้แหละครับ ซึ่งในชุด2ตัวตรงก็จะอยู่ตรงนี้นะครับท่านก็ลองมาพิจารณาหาตัวดับมาตัดออกอีกทีนะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับโชคดีใน ปีใหม่วันสงกรานต์นี้นะครับ ถูกรางวัลใหญ่ๆถูกรางวัลที่1กันนะครับ ก็ขอให้ประสบโชคดีตลอด ปีใหม่นี้กันทุกคนครับรบกวนเวลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับ